กราบสวัสดีพี่น้องฟ้องฝ่ายเบิร์ดสุขุทุกคนพี่น้องเจ้าค่ะเว้ย
ครับ สวัสดีครับ
มากินข้าวนำกันเด้อจ้าข้าวแรงลาบปลาตองพี่น้องลาบปลาตองไก่เนาะซื้อข้าวเจ้ามาห้าสิบบาทได้หลายๆแล้วก็มีลาบหมูจ้า สามสิบบาท มาพี่น้องมากินกันจ้าพักจะมีแต่มะเขือเนาะ
เกลือแล้ว
นี่เอารถเออ ยังมั้ย
อืมเอา เอา
อยู่น้ำ มื้อนี้เหนื่อยพี่น้องเหนื่อยแห้งมื้อนี้ไปเฮ็ดเวียกเบิดมือ ไปเฮ็ดเวียกสามม่องมือเดียวพี่น้อง ไปเสียหญ้าบักพริก ตอนเช้าฮอตเที่ยงตอนบ่ายไปเก็บพริกอีกส่วนหนึ่ง แล้วสามโมงสี่โมงไปเก็บพริกอีกส่วนหนึ่งจนหกโมงแรงกึก ยามนี้มันค่ำไว้เนาะ
มันเป็นยามหนาว
ค่ำไว นี่ข้อยเก็บไม่อยู่ใกล้เงินเดี๋ยวไม่ได้ไปอ่ะเรือเท้า ข้าวฮ้อนๆพี่น้องจ๋าบ่มีข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวเบิดบ่ได้ซื้อ
ยังจับอยู่ว่าไข่
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวแรงน้ำกันเด้อจ้า
เห็นว่ามันกินจังไดกินทั้งลาบมันก็ลาบมันก็ลาบนะ
อันนี้เบรกแป๊บ อืมลาบปลาตองเป็นลาบหมู
ครับ
อืม ลาบปลาตองนี่หากินยากพี่น้อง ซื้อกินดีกว่า เป็นอย่างจังหวะนั้นมันคุ้มกว่าเราไปนั่งเฮ็ดเสียเวลาแล้วก็ ค่าใช้จ่ายหลาย
มื้อเช้านี่หนาวหนาวเนาะ
ไม่เศร้าเหรอ
อยู่อยู่หม้องเฮ็ดงานน่ะหมอกเต็มเลย ขนาดไปแปดโมงละ
ขอหนาวจะยำเมื่อคืน
มันกำลังเข้าหนาว ตรงป่า
เมื่อคืนนี่เย็น
ป่ามันยายอ๋อยเป็นหมอกเบิดเหลียวบ่เห็นเลยอ้ายหลงทางมัน
เจ้ากระทันที่สิเกียวหญ้ามานำมันนี่ หญ้าให้วัว
เอาเวลาใด ถ้ามีเวลาก็เกี่ยวมาตั่ว
เออก็บอกขอเขา
เออตอนนี้ก็เลขมาบ่ตายแล้ว มื้อใดมื้อบ่ได้ล่ะเนาะ
มึงจะไปเอาหญ้าใส่หัว
อืมบ้านนี่
หญ้าคนเหลือปะล่ะ
นะคนก็อยู่รอไงเหลืออยู่หน่อยหน่อยหนึ่งกับถุงหนึ่ง
ให้งัวตัวละถุงวะ
คือถุงกว่าตัวถุงใดน้อยก็เอาให้หลาย
อืม เพราะว่าคนตัวที่ไม่ให้นมลูกอะมัน ต้องให้มันหลายๆ
ให้เท่ากันหมดล่ะหลายๆใหญ่อยู่ท้องกว่าลูกถุงถุงกับหอบใหญ่ สองตัวมันได้ถุงใหญ่
ก็มาจากโมง สี่โมงกว่าแบบ
สามโมงกว่ากว่าจะมาฮอด สี่โมงกว่า
เป่าจนกระเด็น อ๋อ ส่วนนี่นี่เหรอ ที่เป็นทางลงอ่ะมวยของยายใหม่เนาะ ที่เป็นสวนกล้วยอ่ะ อืมบุกินมันเนี่ย
มันกว้าง
ข้าวบ่เคยลงไปเพราะ ลงไปมันอยู่ที่มันกว้าง
ติดของให้รัฐเองแบบ
ๆอืม
มองเขาปลูกหญ้า
อืมอืมเขาเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าวะ
เออได้ยินเราเป็นพี่น้องกัน
มา
ใครว่า เจ้าว่าฟังนี่หรอเดี๋ยว จะมันเยอะเลยเหรอครับ
อือฮึ ผู้ตัวบอกพริกเรางามหลาย
จำ ถ้าว่าเยอะเราไปที่ไหนก็คือมือไปมาเดี๋ยวเลยตาพริก มันจะยิ้มได้อยู่ด้วย
นักลอง ผู้อยู่แบบไปเก็บพริก แต่ก็บอกกล้าเอิ้นเพราะว่าแม่โบจองตั๋วแล้วว่าซั่นมันเก็บมือเดียวกันยันเขาเว้าใส่เรา
อยู่ใกล้กันเนาะ
บ้านใกล้กันเนาะ
อืมบ้านติดกันงานบ้านไอ้รัฐนะเปลือยเขา
กับแม่โบเลย
เอาใกล้กันบ่ล่ะ
ได้แล้วหลังเห็นมือเลย
ทาง นี่สำรวจจอดนะ ไม่ใช่
พี่น้องบ่ต้องสงสัยด้วยว่าเป็นอย่างผัวบ่กินมะเขือบ่กินอย่างไรผัวบ่มักกินผักพี่น้อง มีลาบมีป่นนี่เพิ่นบ่มักกินเลยผัก กินผักแต่กินก๋วยเตี๋ยวผัวนะ กินก๋วยเตี๋ยวนะเพิ่นกินอยู่ผักนะแต่ถ้ากินลาบกินป่นกินแจ่วนี่บ่ อืม ยุงกระหลายเนาะ ยุง
เมื่อเปิดพัดลม เย็น
พรุ่งนี้ไม่ต้องกินข้าวก็ได้ไปเก็บพริกแป๊บเดียวเองเนาะ
ตามใจ
เอาไปเก็บพริกอยู่นี่แป๊บเดียว เจ็ดโมงครึ่งก็เสร็จแล้ว
จะคน
คนเดียว
ยายมันไม่ได้เปิดวันนี้นี่
เขาจะไปของยายพาหรือเปล่า
นี่มันน่ะ
อืม อิ่มพี่น้อง ไปเร็วมาเร็วพี่น้องจ๋า ผู้ข่าบ่ได้ลงคลิปนานนาน เป็นอาทิตย์ได้เนาะพี่น้องเนาะบ่มีคลิปลงเลยยากพี่น้องช่วงนี้เป็นช่วงเก็บพริก เป็นฤดูเก็บพริกเนาะของอำเภอศรีเชียงใหม่เขาเจ้าสิปลูกพริกนิยมปลูกพริกกันพี่น้องแล้วผู้ข้านี่ก็สิไปเก็บตื่นแต่เช้าตีห้าพี่น้องจ๋าไปเก็บพริกรับจ้างกิโลละสิบบาทพี่น้องเนาะ เก็บหลายได้หลายเก็บหน่อยได้หน่อยพี่น้องจ๋า แล้วแต่สวน วันจันทร์ไปสวนหนึ่งวันอังคารไปสวนหนึ่งวันพุธสวนหนึ่งพฤหัสสวนหนึ่งวันศุกร์สวนหนึ่งแบบนี้พี่น้องอืม บางส่วนก็ได้น้อยบางส่วนก็ได้หลาย ขึ้นอยู่กับคนปลูกน้อยปลูกหลายแล้วก็ขึ้นอยู่กับคนเก็บพริกว่ามีจำนวนคนน้อยหรือหลายนะพี่น้องก็เลยสิยากเนี่ยเด้อช่วงนี้พี่น้องจ๋าบางเทื่อไม่เมื่อยแหละก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ โอ้ยทางเอื้อมทางเอื้อกัน เครื่องบินมาหาย
เครื่องบิน ลงสนามบินลาวนะ
ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันคลิปหน้านะจ้าผิดพลาดอะไรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ